สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จิบกาแฟเบาๆนะครับ กับบรรยากาศดีๆ ของที่นี่ครับม่อนแจ่มนะครับ รีสอร์ทล้านนานะครับ ตรงตอนนี้นะครับบรรยากาศวิวของที่นี่นะครับ ในยามเช้าๆแบบนี้นะครับ ที่อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ แล้วก็สายมาหน่อยก็จะประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับว่าที่นี่นะครับ เป็นหนึ่งใน ที่นะครับควร นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามานะครับน่ามาอย่างมากเลยนะครับ มาพักนะครับ อ่าที่นี้ก็จะห่างไกลจากตัวเมืองมานิดหน่อยนะครับ ก็เข้ามาใน ลึกนิดหน่อยนะครับ ที่ ตำบลนะครับ สะเมิงเหนือนะครับอำเภอสะเมิงนะครับ ก็เลยจากอำเภอแม่ริมมานิดหน่อยเองนะครับ ก็จะมีห้องพักนะครับ หลากหลาย แต่ว่าอากาศของวันนี้ดีจังเลยนะครับ อ่าแสงแดดก็ไม่ได้ สาดส่องลงมามากนักนะครับ ลมกำลังโชยมาเย็นๆนะครับ จิบกาแฟนะครับ ได้อย่างสบายใจนะครับ สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็มาเหมือนแบบ ได้มาชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็เติมพลังงานให้กับตัวเองนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ การพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ซึ่งม่อนแจ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นม่อนใหญ่นะจริงๆแล้วก็มีหลายๆม่อน มีชื่อที่แตกต่างกันนะครับ เป็นลักษณะภูเขายอดดอยที่แตกต่างกัน นะครับ มีอยู่หลายหลายม่อนนะครับ รวมกันนะครับ รีสอร์ทก็จะเป็นลักษณะรีสอร์ทออกแนวแคมปิ้งนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายๆจุดด้วยกันนะครับ น่ารักมากๆนะครับ เหมือน ได้อยู่ต่างประเทศเลยนะครับ อากาศตอนนี้กำลังดีนะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็จะ มี บรรยากาศที่ดีนะครับ ตอนนี้ลมโชยมานะครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาวนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ได้รับความอบอุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จิบกาแฟกันไปเบาๆนะครับ สามารถนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือว่า อยู่ช่องยูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ สามารถมาเปลี่ยนบรรยากาศตรง ม่อนแจ่มได้เนาะ แล้วก็ พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับบางท่านนะครับ สามารถนำงานนะครับ มาทำที่นี่ได้นะครับ เช่นนะครับพกคอมพิวเตอร์มา มาได้นะครับ พักผ่อนหย่อนใจได้ดี แต่ว่า มันรู้สึกว่าอากาศดีนะครับ เหมือนได้เหาะได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ รับชมคลิปต่อๆไปหรือไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity